สบายดีสบายดีท่านผู้ชม สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพฮักทุกหมองทุกบ่อนเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าอยู่ทางใกล้และทางไกลเนาะพี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเนาะที่กำลังเข้ามารับชมช่องสาวลาวสาวสะคึนใต้ในมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้ก็พบกับสาวลาวคือเก่าพี่น้องเช่นเก่าเช่นเคยเด้อมื้อนี้ก็ดีอยู่ทงไฮ่ทงนาพี่น้อง มื้อนี้สาวลาวก็ออกมาไฮ่มานาคือเก่ามาเกี่ยวหญ้าพี่น้องหญ้าอยู่ในเขา หลายพอสมควรบ่อนที่ฉีดยาบ่ทั่วหั้นแหละพี่น้องบ่อนที่ฉีดทั่วก็บ่มี อันนี้หันบ่อนบ่ทันได้ฉีดยาฉีดยาบ่ทันแล้วฝนตกก่อนพี่น้องเอ้ยแล้วก็ บัดนี้หญ้าเพิ่นก็ขึ้นท่วมเขาเลยสาวลาวก็สิมาเกี่ยวหญ้าออกพี่น้องไปไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องบรรยากาศ <laughs> วันนี้ก็อากาศครึมๆอยู่พี่น้องก็เหมาะอยู่ดอกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ คือสิเกี่ยวได้โดนเติบอยู่ดอก ก็กะว่าคือสิตีของเพนพุ่นแหละพี่น้อง หญ้าก็หลายหลายนี่ บ่อนนี้นะฉีดยาบ่ทันแล้วพี่น้องฝนก็ตกลงมาก่อน ก็เลยบ่ทันได้ฉีดได้หยังแล้วก็ บัดนี้หญ้าก็จะมาขึ้นท่วมเขา สาวลาวก็มาเกี่ยวออกพี่น้อง หญ้าก็หลายหลาย บ่เกี่ยวออกน้ำเพิ่นก็อืบประมุงก็บ่ได้ออกเบิดคุกกดอกพี่น้องก็เกี่ยวไปเล็กๆน้อยๆ บ่ให้เพิ่นอืดแห้งนะให้ ให้เขาเพิ่นมีเวลาขึ้นแน่ สาวลาวก็เกี่ยวมาได้หลายมื้อเลยพี่น้องของยังบ่ทันแล้ว มันหลายแฮง บ่อนนี้นะฉีดยาบ่ทั่วพี่น้องบ่อนที่ฉีดทั่วหั้นมันก็บ่มีดอกหญ้าก็ดิ อืดแห้งอยู่ดีได้อพี่น้องเอ้ย คันสิบ่เกาะออกน้ำก็ กกเขาก็บ่มีฮอดเวลาขยายพี่น้อง หลายคักหลายแน่ บ่อนบริเวณที่ฉีดแล้วหั้นก็บ่มีบ่อนนี้หั้นฉีดบ่ทันทั่ว หลายแฮง ก็ออกน้ำก็บ่เบิดคุกกกคุกกอดอกพี่น้องก็เกาะออกให้เพิ่นเบาบางไปจักเล็กจักน้อย พอบ่ให้ทมกกเขาแห้งนะกกเขาก็สิล่มไป เกี่ยวมาได้หลายมื้อเลยพี่น้องให้เดียวก็ยังบ่ทันแล้ว เกี่ยวมาได้หลายมื้อแล้วให้เดียวก็บ่แล้วพี่น้องมันหลาย เกี่ยวได้มื้อเล็กมื้อน้อยบางเทื่อเพิ่นไปหาโคหากินแล้วก็ปะไปซะ เอา หนาดี เกี่ยวบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ยเกี่ยวออกเพราะมันเบามันบาง เพราะให้พวกเขามีเวลา ได้ขยายได้หายใจเนี่ย หลายคักบางเทื่อก็เหยียบเขากกเขา กกพื้นน้อยพี่น้องหลายขนาด ทับถมอยู่ในกกเขา เกี่ยวออกกับบ่แล้วดอก เกี่ยวออกไปน้ำพอผลเบาบางไปน้ำ พอเขาได้มีเวลาขยายในจักหน่อย เหยียบเขากกเขากกอันนี้ไปน้ำ เขาหน้าว่านพี่น้อง ฉันได้ฉีดยาแล้วก็สิบ่มีดอกหญ้าค่ะอันนี้ค่ะฉีดยาบ่ทันแล้วฝนตก บัดแล้วเกี่ยวเกี่ยวกองไว้บัดแล้วก็เอาอันกระตาลงมาฮุบขึ้น ถ้าฮุบขึ้นไปโลดก็มันก็เสียเวลา บัดแล้วก็เอากระตาเลาะฮุบน้ำลัง เกี่ยวออกไปน้ำ มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ได้ว่างก็มาเกี่ยวน้ำกันเด้อ จักมวนจักหยังเนี่ย ດຳນາແລ້ວກໍມາຕໍ່ໃສ່ກ່ຽວຫຍ້າ <laughs> ກ່ຽວຫຍ້າອອກຈາກເຂົ້າพี่น้อง ບໍ່ກ່ຽວກໍບໍ່ໄດ້ ມັນຫຼາຍໂພດ ໄຮ່ອື່ນແຮງຫຼາຍກວ່ານີ້ ສິວດອກມັນອອກຊື່ໆເນາະ ສິວດອກມັນອອກ ບໍ່ໃຫ້ມັນມຸງ ມັນມຸງກົກເຂົ້າ ກົກເຂົ້າກໍຊິບໍ່ຢາກຂຶ້ນ ເອົາສິວອອກນຳ. ຝົນກະຕົກຫຍິບໆແຍບໆ ໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງແລ້ວກໍຢ່າຊະ ຕອນນັ້ນຊ້ຳປາກໍແຫ້ງຫ່ຽວໄປເລີຍ. ຕົກໂຈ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 ກອີ່ຫຼີ ກໍພັດບໍ່ຕົກເດ້. ຫຍ້າກໍໂຄດຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ <laughs> ທັງມ່ວນທັງເມື່ອຍ ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາຄືເກົ່າ. ກ່ຽວກອງໄວ້ໄປແລ້ວກໍຮຸບ ຄັນຮຸບຂຶ້ນໂລດກໍບໍ່ໄຫວ ທ່ຽວຂຶ້ນທ່ຽວລົງ ຊິຢຽບກົກເຂົ້າ. ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຜູ້ໃດວ່າງກໍມາກ່ຽວນຳກັນເດີ. ມາຮອດນີ້ກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມັກກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວລາວເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປພີ່ນ້ອງ. ບາຍບາຍ ສະບາຍດີ.